คนทำกินสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำชาเขียวแคนตาลูปนะครับ โอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากผมจะใช้ใบชาตรามือนะฮะเป็นใบชาเขียวนะครับ2ช้อนโต๊ะนะฮะ ผมจะกลั่นน้ำชาเขียวจากเครื่องชงกาแฟนะครับหรือว่าเพื่อนๆใช้วิธีการกรองก็ได้นะครับซึ่งผมได้ทำวิดีโอแนะนำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้ผง ชามัทฉะนะครับรองไว้ที่ก้นแก้วนะครับแล้วก็จะกลั่นน้ำชาเขียวให้ได้ปริมาณน้ำชาเขียวอยู่ที่ 60 ml นะครับ ตัว ผงมัทฉะเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้ชาเขียวของเรานะฮะมีกลิ่นที่หอมมากขึ้นนะกลิ่นหอมขึ้นจมูกมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้น้ำชานะฮะ60 ml แล้วนะครับ ผมก็จะปรุง ด้วยเครื่องปรุงพื้นฐานนะฮะในการชงเครื่องดื่ม ก็จะมีครีมเทียมนะฮะ ครีมเทียมผมจะใช้ที่2ช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วก็ น้ำตาลทรายผมจะใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับ ต่อจากนั้นผมก็จะชงส่วนผสม ตรงนี้ให้เข้ากันให้ละลายก่อนนะครับผมโดยเฉพาะครีมเทียมนะฮะครีมเทียมนี้มันจะละลายเฉพาะในน้ำร้อนเท่านั้นนะครับเราจะต้องชงครีมเทียมเนี่ย ในช่วงที่น้ำชาเราเนี่ยยังมีความร้อนอยู่นะครับเพราะถ้าเกิดเราเติมเครื่องปรุงอื่นลงไปเนี่ยคือน้ำมันจะหายร้อนนะครับแล้วก็มันจะไม่ละลาย เราจะต้องชงครีมเทียมเนี่ยนะฮะเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับผม ต่อจากนั้นผมจะใช้นมข้นจืดนะครับผมอยู่ที่ 30 ml นะครับ นมข้นจืด 30 ml ครับผมแล้วก็นมข้นหวานนะครับ 30 ml เช่นกันครับผม ชงส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับผม ต่อจากนั้นผมจะใช้แก้วเสิร์ฟ 18 ออนนะครับตักน้ำแข็งให้พูนแก้วนะฮะ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กเหมือนเดิมนะครับผม เราจะเอา น้ำชาเขียวที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะไปปั่นกับน้ำแข็งให้ละเอียดก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเติมแคนตาลูปลงไป เมื่อเราปั่นน้ำแข็งจนละเอียดแล้วนะครับก็ให้เราเติมเนื้อแคนตาลูปลงไปนะครับตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายก็ต้องคำนึงถึงเรื่องต้นทุนด้วยนะครับสำหรับแคนตาลูป แต่ผมเชื่อว่าในช่วงนี้ก็ มันจะมีราคาถูกนะฮะเนื่องจากเป็นฤดูกาลของแคนตาลูปนะครับ แล้วก็ปั่นให้เนื้อแคนตาลูปละเอียดนะครับผมจะปั่นให้ละเอียดเลยนะครับไม่ต้องปั่นให้เป็นเนื้อ แคนตาลูปเหลืออยู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการคือกลิ่นของแคนตาลูปนะฮะแล้วก็เพิ่มความ หวานเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ ปั่นละเอียดแล้วก็เทลงในแก้วเสิร์ฟนะครับวันนี้ผมจะไม่ เทล้นแก้วนะครับก็คือจะไม่ท็อปปิ้งเนื้อ แคนตาลูปนะฮะ ผมจะใช้วิธีการเติมฟองนมในแบบสไตล์ของคนทำกินนี่นะครับ ฟองนมที่ผมทำวันนี้ก็จะเป็นฟองนมเย็นนะ เป็นฟองนมเย็นที่ใช้ การปั่นฟองนมนะฮะปั่นฟองนมเย็นเนี่ยนะครับ เราจะท็อปปิ้งฟองนมลงไป ชาเขียวแคนตาลูปที่ผมได้ในวันนี้ฮะมันจะมีเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยก็คือจะในเรื่องของกลิ่นชาเขียวนะครับแล้วก็ผมจะเติมในส่วนของกลิ่นแคนตาลูปนะฮะก็คือกลิ่น2ตัวนี้มันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะครับมันสามารถเข้ากันได้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะให้กลิ่นแคนตาลูปโดดมากขึ้นเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใช้หรือว่าไม่ต้องเติม ผงชามัทฉะลงไปก็ได้นะครับใช้แค่น้ำชาเขียวล้วนๆก็ได้นะครับ กลิ่นของแคนตาลูปมันก็จะโดดขึ้นมา ชัดเจนมากกว่านะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูชาเขียวแคนตาลูปในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นจากช่องคนทำกินนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำเมนูไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ